โยโยสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ตรงนี้กับน้องแบงค์เลเตอร์เน็ตไอดอลชื่อดังฝากติดตามช่องพี่ทอม The Comedian พี่เขามีสาระถึงจะบ้าบ้าบอบอแต่พี่เขาก็มีสาระรูปหล่อหน้าตาดีแต่อีกไม่นานเขาจะเป็นคนที่สวยสุดในปัตตภีฝากติดตามช่องพี่เขาด้วยเยี่ย
กราบสวัสดีค่ะ พบกับช่องทอม Comedian วันนี้นะเราอยู่ที่ตลาดเลียบด่วนนะคะ ไปดูกันว่าตลาดเลียบด่วนมีอะไรกันบ้าง สนุกสนุกแน่วันนี้บอกเลยว่าเลิศเลิศเลิศปังปังปังค่ะแม่ตามมา โอ้โห คุณผู้ชมค่ะยังไม่ทันซื้ออะไรเลย โชคดีมาก เจอน้องแบงค์บางคนสงสัยเอ๊ะน้องแบงค์คือใคร นี่เลยค่ะ น้องแบงค์
สวัสดีครับผมน้องแบงค์เลเตอร์นะครับผม
โอ้โหน้องแบงค์เป็นเด็กที่ขยันมากนะฮะขายพวงมาลัยพวงละเท่าไหร่คะ
พวงละ20 บาทครับ
โอ้โหลีลาพวงละ20 บาท
ใช่แล้วครับ
ก็เลยคิด challenge ว่าวันนี้เนี่ยจะซื้อพวงมาลัยของน้องแบงค์ไปสัก 5 พวง
ครับ ครับผม
แล้วพี่ทอมเนี่ยจะเอาไปขาย
อ่ะผม
แต่พี่ทอมยังขายไม่เป็นนะสิ
เดี๋ยวผมสอนครับเดี๋ยวผมสอนด้วยเนี่ยครับก็โยกคอตอนนี้ผมจะกลายเป็นแรปครับผมแรปซะส่วนใหญ่โยโยสวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนวันนี้มาอยู่ตรงนี้กับแบงค์เลเตอร์สนใจอุดหนุนมาลีจากคนนี้ก็จอดดิพวกอะไร20 บาท show me the money ก็มีมะลิกุหลาบแล้วก็ดาวเรืองจะปีจำปาวุฒรักษาแล้วก็ทัตตะวันสนใจอุดหนุนจากคนนี้ก็จอดเยี่ย
แล้วพี่จะท่องได้ไหมเนี่ย
มันคือพี่ต้องฝึกแบบว่าพูดเร็วๆมากกว่าครับ แต่ของพี่หนูบอกอยากให้พี่โยกคอได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยกคอได้ก่อนให้
ใช่แล้วครับ
สอนก่อนยังไงยกคอ
เนี่ยครับผมแรปแบบ โยกไปมาไปมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้อ่ะ <laughs> เส้นเราไม่ดี พี่โยกไปอย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม
แล้วแต่ครับผม
แล้วแต่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่แล้วครับผม ยังมีท่าส่งพวงมาลัยครับผม
สมมติว่าพี่ซื้อสมมติพี่ซื้ออ่ะ
ถ้าส่งพวงมาลัยก็จะตีลังกาครับ ตีลังกาไปก่อนครับผม
อุ๊ย ตีลังกาแล้วพี่จะทำได้ไหมเนี่ย
รับรองพี่ทำได้ครับผม
ยังไงคะ
ก็อย่างเงี้ยครับผม5 4 3 2
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพี่ซื้อน้องไปก่อน5 พวง100 บาท5 พวงเนาะ100 บาท5 พวง
เตรียมตัวนะครับโยโย่เราเป็นมะลิกุหลาบหรือดาวเรืองจำปีจำปาวุฒรักษาทัตตะวันดีครับ วันนี้มาอยู่ตรงนี้กับแบงค์เลเตอร์ตลาดเลียบด่วนรามอินทราเยี่ย
งั้นเอา ดาว <laughs> งั้นเอาดาวเรืองมา
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงักมัน
5 พวงไปเลยค่ะ
ได้เลยครับ เตรียมตัวนะครับผม พร้อม action เอา
เอา
ขอบคุณครับ
พูดเลิศมากเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเรายังทำไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวให้น้องแบงค์เนี่ย ไปโชว์ขายสักนิดสักหน่อยแล้วเราจะไปตามน้องแบงค์ก่อนโอเคไหมโอเคไหม
โอเคครับผม
โอเคค่ะไปเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับสนใจรับมารีไหว้พระไหมครับมาอุตุมารีจะกดดีกันก่อนเด็กพวงละ20 บาทมีมารีกุหลาบดาวเรืองจะปีจำปาบุญรักษาตะวันสนใจอุตุมารีจะกดดีกันก่อน Thailand show me the money เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวแชร์แกเดลเยี่ยวพร้อมนะครับได้เวลาของพี่แล้วครับพร้อม5 4 3 2 action เอา ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ5 4 3 2 Thailand show me the money เอา ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้ท้าทายมากมีอยู่5พวงไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าน้องขายง่ายมากแต่ว่าเราเนี่ยไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าปะตามมาดูกัน เสาศิลาแปดศอกตอกเป็นหลักแม้นใครผลักเสาสู้เสาไม่ไหวแม้เสาจะต่อต้านแข็งเพียงใดกระเทยไทยเอาตัวร้อนย่อมอ่อนลงค่ะคุณพี่ค่ะพวงละ20 บาทรับซื้อไหมคะวันพระวันโกนวันอะไรไม่รู้ค่ะวันนี้ค่ะแต่รับมาค่ะขาย20 บาทคุณพี่จะซื้อไหมคะเอาละค่ะคุณพี่ลวงแล้วค่ะอุ้ยได้ขายได้ขายกูได้ขาย เอาแล้วคุณได้ขายจริงด้วยคุณพี่ต้องขอประทานอภัยนะคะไม่มีถุงใส่ให้นะคะขอบคุณค่ะ โอ้ย เฮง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 ขอบคุณค่ะคุณพี่ได้ขายแล้วค่ะ โอ้ยขอความสงสารหน่อยค่ะเพราะว่ารถเสียค่ะเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบเนี่ยตายใดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังค่ะวันนี้ก็เลยอยากจะมาขอคุณพี่20 บาทค่ะ คุณพี่สนใจไหมคะ ช่วยคุณพี่ช่วยด้วยไอ้ กี่พวงคะคุณพี่ อุ้ย อุ้ยตายแล้วน้ำตาจะไหลแล้วน้ำตาจะไหลแล้วคุณพี่ซื้อหมดเลยเหมาแล้วคะคุณขาอ้าว4 พวง4 พวงค่ะ20 บาทค่ะเงินทอน เลิศมากได้ขาย2เจ้าหมดไปแล้ว5 พวงวันนี้ภารกิจเราสำเร็จค่ะขอบพระคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้กินอร่อยอร่อยขอให้เด็กๆเรียนเก่งๆนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมขาเงิน100 บาทนี้นะคะที่เราขายพวงมาลัยได้เราจะมาช่วยเป็นทุนการศึกษาให้คุณน้องนะคะอ่ะ100 บาทนะคะเราขอลาคุณผู้ชมด้วยบทเพลงนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทอมด้วยนะคะ
เงียบงัน
อ้าว
อยากมีคืนพิเศ
ค่ะ
ษ อยู่ในคืนพิเศษ
ใช่แล้วค่ะ
คืนสำคัญในคืนที่ต้องอยู่ ยังเหงา
ใจ
อยากมีคนพิเศ
มีไว้ทำไมคะ
ษ จับมือกันข้ามผ่าน
อ๋อ
คืนสำคัญอีกคืนที่ความเหงาลุกคา
ตรงไหน
หัวใจ
เลิศมาก